สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ <laughs> พูดยังจะไปเล่นลิเกที่ไหน วันนี้ค่ะมากับชุดลายเสือนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ เครดิตของ แม่ของสามีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อมาให้เปิ้ลนะคะ <laughs> สงสัยแม่อยากจะให้เปิ้ลแซบนะคะ แม่เขาชอบลายเสือค่ะ แล้วเขาก็จะใส่กางเกงลายเสือ เสื้อลายเสืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะให้ลูกสะใภ้แซบเหมือนแม่อะไรเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยซื้อมาฝากเปิ้ลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ แขนยาวแล้วก็เป็นคอเต่าอย่างนี้นะคะ เปิ้ลเป็นคนใส่คอเต่าได้โอเค เพราะว่าเปิ้ลจะเป็นคนคอยาวนะคะ จะเป็นคนคอยาวเอวยาว ก็เลยใส่พวกเสื้อคอเต่าอะไรเงี้ยพอได้นะคะ มันก็จะดูไม่กระจุดจูเกินไปอะไรเงี้ย ถ้าคนคอสั้นๆแล้วใส่คอเต่ามันก็จะยิ่ง ทำให้คอมันดูสั้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าสำหรับเปิ้ลก็จะประมาณนี้ใส่คอเต่าพอได้อะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะคอเต่าลายเสือค่ะวันนี้ อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ ก็คือพาเคสไปตรวจโควิดนะคะ ไปตรวจหาเชื้อนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ วันที่ 6 นะคะ ที่เขาแบบว่ารู้ตัว รู้เรื่องของการที่บอกว่าคนที่โรงเรียนเป็นโควิดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องไปตรวจวันนี้นะคะ หลังจากที่กักตัวมา 6 วันนะคะ ไปตรวจทุกคนในโรงเรียนก็ไปตรวจกันค่ะ ตรวจเสร็จแล้วค่ะ รอฟังผล 3 วันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่จะมาพูดก็คือจะเป็นเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานของเปิ้ลเองนะคะ ในตัวของเปิ้ลเองนะคะ อย่างที่เปิ้ลเคยเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนแรกนะคะ <laughs> ขอดูดอนุญาตดูดนิดนึงนะคะ น้ำลายมันเยอะไปหน่อยค่ะวันนี้ น้ำจะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบน้ำก็ฟังได้ ถ้าใครไม่ชอบน้ำก็กดผ่านไปนะคะ โอเคค่ะ ของเปิ้ลนะคะ ที่เปิ้ลเคยบอกในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนะคะ เพราะว่าอะไรทำไมเปิ้ลจะต้องถึงคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เปิ้ลทำงานที่นี่มานะคะ ได้กับประมาณปีกว่าเนาะ ปีกว่าแล้วนะคะ มันก็รู้สึกแบบ <laughs> คือแบบเปิ้ลเป็นคนยังไงล่ะ เหมือน active อะค่ะทุกคน เหมือนเวลาแบบเห็นเพื่อนเขายกอะไรหนักๆเนี้ย เห็นคนอื่นที่เขายกอะไรหนักๆ ก็อยากจะไปช่วยยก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  คือแบบเหมือนตัวเองเป็นแบบว่า superwoman อะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วยทุกคนยกของตัวเองยกอันนั้นปีนกระโดดลง หิ้วของจากข้างบนกระโดดลงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่เชื่อลองถามพี่เบนดูนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของพี่เบนด้วยนะคะ พี่เบนที่ทำงานด้วยกันกับเปิ้ลนะคะ แกก็ยังตกใจเนาะ เปิ้ลยกลังแล้วก็กระโดดลงมาข้างล่างอะไรประมาณนี้ แกบอกโอ้ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยที่ไม่คิดถึงร่างกายตัวเองนะว่ามันจะเจ็บปวดหรือว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ก็ทำไปนะคะ มีเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือไปยกช่วยเพื่อนยกผักเข้ายกผักนะคะ เป็นผักผลไม้พวกส้มพวกกล้วยพวกมะเขือเทศนะคะ เราจะขายแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนในห้างเลยนะคะ เราจะเอามาตั้งในชั้นวางนะคะ แล้วก็จะได้หยิบใส่ตะกร้าง่ายๆนะคะ เปิ้ลก็จะชอบเข้างานกันแต่เช้าเนาะพวกสาวไทยจะชอบเข้างานก่อนเวลา 15 นาทีถึง 20 นาทีจะเข้าก่อนแบบนี้ตลอดนะคะ พอเข้าไปแล้วก็เห็นผักมันตั้งอยู่นะคะ ก็ยกให้เพื่อนคนที่เขาอยู่ตรงนี้เขายังไม่มาใช่ไหมคะพวกเปิ้ลก็ยกให้ โดยเฉพาะเปิ้ลนี่อู้เห็นไม่ได้เลยวิ่งไปใส่แล้วยกป๊อปป๊อป ตะกร้าหนึ่งใหญ่ๆอ่ะมันก็จะประมาณเกือบ10โลอะค่ะอย่างนั้นอะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นวางที่ shelf ยกวางที่ shelf แบบให้มันเรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่จุดของเรานะคะแต่ว่าก็คืออยากจะช่วยเพื่อนให้เขามาถึงแล้วเขาได้ทำงานเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยเสือกอะค่ะ <laughs> พูดง่ายๆคือไปเผือกเรื่องของเขาแต่ว่าก็ดีค่ะเป็นการช่วยเหลือกันในทีมเนาะงานมันจะได้ลื่นไหลไปในทางที่ดีอะไรเงี้ยมันจะได้เริ่มงานเร็วๆนะคะเพราะจริงๆแล้วเปิ้ลก็จะอยู่นู่นแหละคนสุดท้ายนะคะ คนแรกเขาก็จะเป็นขายผักขายอะไรนู่นนั่นนี่หยิบผักใส่ตะกร้าอะไรอะ แล้วก็กว่าจะไปถึงเปิ้ลก็คนสุดท้ายจริงๆเปิ้ลอะไม่ต้องมาช่วยก็ได้แต่ว่าอยากจะมาช่วยเขาอะไรประมาณนี้ค่ะก็ยกยกยกแบบนั้นยกมาตลอดเลยค่ะทำมาตลอดเห็นผักไม่ได้เลยวิ่งยกพี่เบนก็บอกว่าเอออย่ายกแรงนะระวังระวังระวังหลังจะปวดอะไรประมาณนี้ค่ะจนครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเนี่ยปวดตรงหมอนรองกระดูกนะคะเป็นอยู่ประมาณ 4-5 วันกว่าจะหายก็ยังไม่หายดีค่ะแล้วเปิ้ลก็ พอเปิ้ลเริ่มดีขึ้นเปิ้ลก็ยกฟืนนะคะจากชั้นล่างขึ้นมาชั้น3ฟืนใหญ่ๆเอาขึ้นมาก่อไฟนะจริงๆสามีเปิ้ลเขาจะเป็นคนยกแต่เปิ้ลอ่ะอยากจะยกเผือกอีกแล้วค่ะไปยกขึ้นมาเองคิดว่าตัวเองหายแล้วยกขึ้นมานะคะแล้วก็พอคืนกลางคืนก็ปวดอีกอะไรประมาณนี้มันน่าจะแบบเป็นตลอดเลยอ่ะเปิ้ลคิดว่านะเพราะว่าถ้าเราไปผิดล็อกมาแล้วเนาะปึ๊กคือแบบว่าพอกึกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเลยแล้วมันก็จะปวดปวดแบบก้มเก็บเห็ดก็ยากก้มทำอะไรก็ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเก็บเห็ดกับเพื่อนนะคะวันนั้นปวดปวดไปเก็บเห็ดก้ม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 ทั้งวันก้มเสร็จตอนเย็นมารู้เรื่องเลยค่ะปวดหมดไปหมดเลยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกลัวร่างกายของเราจะพังนะคะเปิ้ลก็เลยบอกสามีเปิ้ล เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเปิ้ลกลับจากทำงานอะเปิ้ลก็จะรู้สึกเหนื่อยตลอดเพราะว่าเราใช้พลังงานตลอดจริงๆเปิ้ลไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะทำธรรมดาก็ได้แต่แบบเป็นคนแบบ คืออยากจะทำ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 ให้มันเสร็จอู้ทำเร็วๆเร็วๆจนร่างกายเรามันไม่ไหวอ่ะมันก็คงจะบอกเตือนเรามาน้องปวดนั่นปวดนี่แล้วมันกลับมาถึงบ้านก็แบบนั่งพักสลบสลายไปแบบเป็น 2-3 ชั่วโมงอ่ะนั่งอยู่ที่ห้องครัวนะคะกินแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งแบบเหนื่อยปวดหัวปวดไม่ได้ปวดหัวหรอกปวดตัว <laughs> หัวนี่ไม่ได้ใช้แต่ตัวนะคะเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกแบบโอ้ยมันเหนื่อยขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าอีก5ปี10ปีเปิ้ลต้องทำงานที่นี่อะไรเงี้ยเปิ้ลจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นทำธรรมดามันก็ไม่เป็นไรค่ะทำปกติก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเปิ้ลอ่ะมันรู้ตัวเองไงว่าเราไปทำแบบปกติก็กับคนอื่นก็จะไม่ได้จะรู้สึกว่าโอ้ยมัน เวลาอะไรมันช้าๆมาเปิ้ลมันจะสั่นอย่างเงี้ยค่ะมันอยากจะทำให้มันเร็วๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเราอ่ะเป็นแบบนี้เองมันก็เลยเปิ้ลก็เลยคิดว่าเปิ้ลน่าจะมองหางานอื่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ออกจากที่เดิมนะคะยังคงทำอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วงานที่บริษัทที่เปิ้ลทำอยู่ก็ดีมากเลยนะถ้าเปิ้ลค่อยๆทำไปเรื่อยๆฟังเพลงร้องเพลงหยิบของใส่ตะกร้าคือแบบสบายมากเลยนะ แต่เราด้วยความที่อู้กระตือรือร้นวิ่งทั้งวันเดิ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 นจนปวดขาอย่างนั้นอะเป็นแบบนี้คือแบบว่าหัวหน้าก็มามองว่าสมมุติหัวหน้ามามองว่าเฮ้ยทำไมงานมันไม่ไปข้างหน้าเลยอะไรประมาณเนี้ย เปิ้ลก็ต้องรีบอีก ทั้งที่เรารีบคนเดียวไม่ได้นะมันก็ต้องเป็นทั้งทีม 6 คนทีมของเราว่าถ้าทีมมันช้าข้างหน้ามันช้ามันก็ช้ามาหมดเลยเราก็ทำอะไรไม่ได้นึกออกไหมคะแต่เราก็จะแบบซีเรียสแล้วก็เครียดกดดันตัวเองไปแบบนั้นอะจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเปิ้ลเป็นแบบนั้นเองอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็เลยทำให้เปิ้ลรู้สึกว่าอยากจะลองดูซิว่าเปิ้ลจริงๆแล้วสามีเปิ้ลจะให้เปิ้ลไปทำแบบนี้ตั้งนานแล้วนะคะคือไปเรียนโรงเรียน ไปเรียนเป็นฝึกอาชีพฝึกงานนะคะเขาเรียกว่า Ausbildung เนาะไปเรียนสายอาชีพอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นในแผนกของKindergarten ก็คือเป็นโรงเรียนอนุบาลเตรียมอนุบาลโรงเรียนก่อนอนุบาลอะไรประมาณนี้ค่ะไปดูแลเด็กเล็กอะไรประมาณนี้ค่ะไปช่วยพวกคุณครูดูแลเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้ช่วยคุณครูนะคะลักษณะแบบนั้นสิ่งที่เปิ้ลอยากทำแต่จริงๆแล้วเปิ้ลอยากทำ2อย่างนะคะก็คือเป็นผู้ช่วยดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ช่วยดูแลคุณครูในโรงเรียน อนุบาลเตรียมอนุบาลประมาณนี้แต่จริงๆแล้วคนอื่นเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะหนักนิดนึงนะคะมันก็จะยกอะไรหนักนิดนึงแต่เปิ้ลก็ไม่เคยสัมผัสเนาะเปิ้ลก็ไม่รู้แล้วมันก็ต้องเข้ากะอะไรเงี้ยเปิ้ลก็ไม่พร้อมเพราะว่าเปิ้ลมีลูกใช่ไหมคะ แต่ที่โรงเรียนอนุบาลเตรียมอนุบาลเนี่ยมันดีก็คือว่าเข้างานประมาณ 7 โมงนะคะเลิกประมาณบ่าย 2อะไรเงี้ยโอเคเปิ้ลก็ชอบแบบนี้ประมาณอย่างเงี้ย ก็โอเคถูกโฉลกกับเราเปิ้ลก็เลยบอกสามีว่าเปิ้ลจะตัดสินใจไปเรียนแล้วนะสามีดีใจมากเลยค่ะอยากให้เปิ้ลไปเรียนตั้งนานแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆนะคะทุกคนเปิ้ลต้องกลับไปเรียนภาษาให้ได้อีกก็คือเริ่มแต่ B1 เลยที่เปิ้ลยังไม่ได้มา B1 แล้วก็ B2 นะคะ B2 เสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่เปิ้ลจะไปเข้าโรงเรียนนี้นะคะเปิ้ลก็ต้องไป test คือไปทำการทดสอบนะคะว่าเปิ้ลสามารถที่จะเข้าไปเรียนสายอาชีพอันนี้ได้ไหมภาษาเปิ้ลถึงไหมประมาณนี้เลยนะคะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเรียนเลยไม่ได้นะคะภาษาต้องได้อะไรต้องได้ทุกอย่างนะคะนั่นแหละแต่เปิ้ลก็มันก็ท้าทายดีค่ะเปิ้ลก็อยากจะทำแบบนี้เปิ้ลก็คือก็เลยตั้งใจนะคะว่าจะไปเรียนภาษากลับไปเรียนภาษาแต่พอจะไปเรียนก็คือที่โรงเรียนก็คือยังไม่ว่างนะคะเปิ้ลก็ต้องรอไปจนถึงเดือนมีนาคมอะไรประมาณนี้ค่ะมีนาคมปีหน้าเลยนะจริงๆอ่ะเปิ้ลอยากจะออกเลยวันนี้พรุ่งนี้จากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องทำต่อไปทำไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นมันก็ถ้าเราปวดเราก็ค่อยๆทำแล้วก็บอกจริงๆแจ้งหัวหน้าไว้นะคะว่าเราปวดหลังปวดเอวเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เรายกของไม่ให้เราทำของหนักแล้วก็ไม่ให้เราเดินมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า เดี๋ยวเปิ้ลก็ต้องบอกเขาแหละเพราะว่ามันเกิดอาการแบบนี้แล้วไม่อยากไปหาหมอต้องแบบรักษาเรื้อรังอะไรประมาณนี้ค่ะเปิ้ลก็ต้องอยู่ต่อไปแล้วก็พอเปิ้ลไปบอกหัวหน้านะว่าเปิ้ลอยากจะเรียนไปบอกฝ่ายบุคคลนะทุกคนดีมากเลยค่ะที่บริษัทเนี้ยได้เลยไปเรียนได้เลยก็คือว่าเธอสามารถไปเรียนได้เลยนะทำงานเช้าถึงเที่ยงนะแล้วช่วงบ่ายเธอไปเรียนเลยอะไรเงี้ยคือแบบเขาดีมากเขาไม่เคยกีดกันเลยนะคะเราจะไปเรียนไปทำอะไรคือแบบขอให้เวลาของเรามีชั่วโมงของเรามีอะไรเงี้ยมีชั่วโมงทำงานเขาก็จะจัดสรรเวลาให้เราอะไรเงี้ยค่ะเปิ้ลเห็นมองเห็นหัวหน้าแล้วก็เห็นแบบฝ่ายบุคคลที่เขาดีกับเราแบบนี้เปิ้ลก็โอ้นึกสะท้อนใจเนาะแบบก็จริงๆก็ไม่อยากจะออกนะก็นั่นแหละค่ะคือเขาดีเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ดีหมดเลยนะคะก็จะมีบางคนที่แบบไม่ดีแต่ว่ามันก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ออกไปอะไรเงี้ยค่ะคนที่เขาไม่ค่อยดีเนี่ยก็ออกจากงานไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ หลังๆเนี่ยนะคะ กับ <laughs> เพื่อนสาวชาว ชาวเวียดนามเนาะ <laughs> นั่นแหละนางก็จะแบบโอ้ชอบมากระเนาะกระแนะอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนก็ดีดีนะคะนางก็จริงๆเขาก็เป็นคนดีแต่เขาอาจจะเป็นคนพูดตรงแล้วเขาอาจจะแบบสงบปากสงบคำไม่ได้ค่ะทุกคนเหมือนเห็นเนี่ยเหมือนเปิ้ลทำผมแบบหยองไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นั่งไม่ได้นั่งตรงกับเปิ้ลนะคะนั่งในโต๊ะเดียวกันแต่ว่านั่งไม่ได้นั่งตรงกับเปิ้ลนะคะ เธอเนี่ยพอผมแบบเนี้ยแก่มากเลยนะผมแบบนี้ไม่เข้ากับเธอ เปิ้ลก็อ้าวเปิ้ลก็เลยวันนั้นเปิ้ลอารมณ์แบบกำลังขึ้นเหนื่อยๆมาเนาะเปิ้ลก็เลยใส่คืนค่ะเปิ้ลบอกว่าถึงฉันจะแก่แต่แฟนฉันก็รักก็แล้วกันอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนใครๆเขาก็บอกว่าสวยทั้งนั้นแหละเปิ้ลก็เถียงไปงั้นแหละเปิ้ลแบบนางพูดบ่อยมากนางจะติคนนั้นคนนี้คนนี้มีกระเปิ้ลน่ะมีกระเปิ้ลเป็นอย่างนั้นเปิ้ลเป็นอย่างนี้คือแบบตัวเองสวยมากสวยยัน นางเปิดหัวนมให้เปิ้ลดูนะคะว่าหัวนมนางสวยขนาดไหนอะเอาคิดดูอะทุกคน โอ้ยสามีเปิ้ลบอกว่าถ้าใครเคยเห็นลองย้อนกลับไปดูนะคะกับคลิปวิดีโอเก่าๆนางก็เคยมาอยู่ในวิดีโอเปิ้ลเหมือนกันก็ไม่ใช่คนสวยก็เป็นคนธรรมดาปกตินี่แหละนางก็จะบอกว่านางแบบอายุประมาณอายุ40กว่าแล้ว42 43ก็คือแต่ว่าเด็กกว่าเปิ้ลอีกอะไรอย่างนี้เปิ้ลบอกเออเด็กก็เด็กก็ไม่เป็นไรอยากจะเด็กกว่าก็เด็กไปอยากจะหน้าเด็กนางก็จะตัดผมสั้นๆบ๊อบๆอะไรเงี้ย ตามภาษาเนาะเปิ้ลก็ไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าพอพวกเพื่อนเปิ้ลเข้ามานะคะสาวไทยเพิ่มอีก2คนนะก็โดนว่าโดนนางบูลลี่เหมือนกันเออทำไมหน้าเธอเป็นสิวคนนั้นทำไมหน้าเธอเป็นจุดคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้คือนั่งกินข้าวแค่30นาทีค่ะทุกคนนางก็จะนั่งติคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้กับเปิ้ลนี่ตั้งแต่เปิ้ลเริ่มทำงานจนถึงทุกวันนี้ก็ยังติไม่เลิกไอ้เรื่องจุดด่างดำบนหน้าของเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลบอกว่าถึงหน้าฉันจะเป็นยังไงก็ช่างนะแฟนฉันก็รักแฟนฉันก็ชอบแบบนี้อ๋อแฟนเธอชอบเหรอเธอไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะมองไม่ดีมั้งเหรอบอกใช่เถอะใครจะมองก็มองไปเปิ้ลเลยบอกเนี่ย โอ้ยเปิ้ลวันนั้นที่เขามาทักเรื่องผมเปิ้ลเนาะเปิ้ลกำลังเหนื่อยเหนื่อยแล้วแบบเครียดกับว่าจะออกจากงานแบบปวดเมื่อยตัวเปิ้ลก็ใส่คืนมานะโอ้ยเสียงดังในห้องกินข้าวคือเปิ้ลไม่เคยเถียงขนาดนั้นเนาะวันนั้นเปิ้ลก็จัดเต็มของเปิ้ลแหละเปิ้ลก็ว่าโอ้ยคือแบบจะมาว่าอะไรแต่คนอื่นเขาอะไรประมาณนี้เปิ้ลอยากจะบอกมากเลยแฟนเปิ้ลอะ เวลาเปิ้ลเล่าให้แฟนเปิ้ลฟังแฟนเปิ้ลบอกเลยเนาะ เขาไม่ได้สวยสักนิดเลยนะที่รักทำไมเขาน่าจะมีปมเขาชอบมาว่าคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยคุณบอกไปเลยนะว่าถ้าอยากมีปัญหามามีปัญหากับผมนี่ <laughs> แฟนเปิ้ลนักรบเนาะแต่เปิ้ลก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันจัดการได้แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเขาก็มีน้ำใจในบางเรื่องแต่เรื่องปากของเขาเนี่ยแหละที่มันหยุดไม่ได้จริงๆนะเรื่องปากของเขาเนี่ย เฮ้ยเปิ้ลเนี่ยมา fighting กับนางตลอดเหมือนตอนนั้นที่เปิ้ลเพิ่งกลับมาจากพักร้อนนะคะเปิ้ลพักร้อนไปเดือนครึ่งนะคะ45วันเนาะก็ไปเที่ยวอิตาลีไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อะไรของเปิ้ลตามภาษานั่นแหละ เห็นคำแรกเนาะคนไม่ได้เจอกันเดือนครึ่งอะไรแทนที่จะสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างอะไรสบายดีหรือเปล่า เธออ้วนขึ้นมากเลยเปิ้ลก็เลยจัดเลยจ้าเปิ้ลก็เลยเดินไปเปิ้ลก็เลยโอ้ขอโทษด้วยนะพอดีว่าในระหว่างที่ฉันไปพักร้อนอ่ะฉันก็ต้องดื่มแล้วก็กินตลอดเลยไหนจะไปอิตาลีไหนจะไปสวิตเซอร์แลนด์จริงเปิ้ลก็ไม่อยากเมาส์หรอกไม่อยากจะคุยหรอกแต่แบบ คือแบบมึงทักกูอย่างนี้เปิ้ลโอ้ฉันก็เลยต้องกินดื่มอย่างเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวอีกเดือนนึงฉันก็ลงแล้วแหละเปิ้ลก็เลยบอกอย่างนี้นะคะนางก็เดินหันหลังฟุ๊บไปเลย <laughs> คนแบบนี้คือแบบว่าอยากจะให้แต่คนอื่นเขาด้อยกว่าตัวเองด้อยกว่าตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็คงชีวิตเขาก็มีปัญหาจริงๆค่ะทุกคนแต่เปิ้ลก็ไม่อยากเล่านะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องของเขา แต่คือแบบวู้มากัดไอ้เรื่องกัดพวกเปิ้ลในโต๊ะนี่ไอ้เพื่อนเปิ้ลนะไอ้โน้ตไอ้เจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยอู้ทุกคนนี่แบบว้า คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงกับนางดีเข้าใจไหมคะคือแบบโอ้ตัวเองนี่สวยตายแล้วเนาะก็ประมาณว่าอย่างเงี้ยผู้หญิงนะคะ ถ้าคือว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรแบบว่าก็นั่งคุยกันหัวเราะสนุกสนานพวกเปิ้ลก็คุยกันปกติหัวเราะสนุกสนานคุยเรื่องเห็ดเรื่องผู้ชายเรื่องอะไรก็ว่ากันไปเม้ามอยไปไม่ต้องมานั่งติว่าคนนั้นเป็นนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขอข้าวใครกินนึกออกไหมคะต่างคนก็ต่างทำงานเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย เปิ้ลก็เลยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเปิ้ลบอกโอ้เปิ้ลก็เลยเล่าบอกสามีสามีบอกว่านั่นแหละรีบไปเรียนเลยนะรีบไปเรียนหนังสือให้เสร็จแล้วก็จะได้ไปทำ Ausbildung จะได้มีงานมีการทำอะไรประมาณเนี้ยจะได้มีงานมีการที่เราอยากจะทำแต่เปิ้ลก็ไม่แน่ใจนะเปิ้ลก็ไม่ได้บอกว่างานที่เปิ้ลจะไปทำแล้วมันจะทำให้เปิ้ลมีความสุขมากขึ้นหรือทำให้เปิ้ลเครียดน้อยลงอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เปิ้ลเลือกก็คือสิ่งที่เปิ้ลคิดว่าเปิ้ลชอบเปิ้ลอยากลองทำดูนะคะชีวิตคนมันสั้นค่ะทุกคนอยากจะทำอะไรก็ทำเนาะเปิ้ลอยากลองดูว่าเปิ้ลจะทำได้ไหมแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนที่เปิ้ลเคยเล่าทุกคนฟังตอนแรกนะคะตอนที่เปิ้ลมาเยอรมนีแล้วเปิ้ลยืนอยู่ตรงระเบียงแล้วเปิ้ลก็มองออกไปที่นี่แล้วเปิ้ลคิดกับพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำมาหากินอะไรที่นี่เราจะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ยังไงตอนที่เปิ้ลมาเที่ยวเยี่ยมแฟนเปิ้ลตอนแรกนะคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คือแบบว่าเปิ้ลก็รู้สึกว่าอุ้ยมันมาได้ไกลมากเลยเนาะตั้งแต่วันแรกที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกินที่นี่เราจะทำมาหากินอะไร กับเราที่เรามีงานทำแล้วก็มีทางเลือกซึ่งตอนนี้เราก็มีทางเลือกถ้าเราไปเรียนแบบนี้เราก็จะมีทางเลือกอื่นที่ดีขึ้นอีกนิดนึงก็ไม่ได้ว่าดีมากมายแต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ลองดูน่าจะลองเสี่ยงดูขนาดที่สิ่งที่เราไม่เคยทำเรายังทำได้เลยใช่ไหมคะแล้วทำไมนี้เปิ้ลจะทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละมันก็เลยเป็นหนทางให้เปิ้ลตัดสินใจว่า โอเคฉันจะตัดสินใจเรียนแล้วก็จะออกจากงานนี้แล้วก็ไปเรียน แต่ถ้าตอนที่เปิ้ลไปทำ Ausbildung จริงๆเปิ้ลก็ต้องออกจากงานนี้เลยนะคะแล้วก็ <coughs> ไปเรียนให้เต็มที่นะคะ2ปีนะคะเปิ้ลต้องใช้เวลา2ปีนะคะในการเรียนแล้วก็จะไม่มีรายได้เลยนะคะ สามีก็น่ารักมากเลยนะคะสามีพูดเลยบอกว่า ไม่ว่าคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรผมช่วยคุณทุกอย่างคุณคือภรรยาของผมผมจะช่วยคุณเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเงินเพราะสิ่งที่เปิ้ลกลัวตอนแรกเลยที่สามีให้เรียนแล้วเปิ้ลไม่ยอมเรียนเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลกลัวที่เปิ้ลจะไม่มีรายได้แล้วกลัวจะต้องมาทะเลาะกันอาจจะมีปัญหากันที่เราไม่มีเงินต้องขอเงินเขาไปโรงเรียนไหนจะลูกเราอีกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ระหว่างที่ลูกเปิ้ลมาอยู่ที่นี่แล้วก็เปิ้ลมาอยู่ที่นี่กับสามีเกือบ2ปีกว่านะคะเปิ้ลก็รู้เลยว่าเปิ้ลสามารถ คือแบบฝากชีวิตกับเขาได้แล้วก็เขาสามารถดูแลเปิ้ลได้ในจุดนี้เขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่งกหรือไม่ใช่ผู้ชายที่แบบเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเขาจะรักลูกรักเมียรักมากแล้วก็สามารถให้ได้เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนตอนแรกๆเขาอาจจะยังแบบไม่แน่ใจกับตัวเราใช่ไหมคะมันก็ต้องเรียนรู้กันไปแต่พออยู่กันไปนานๆเราก็รู้ว่า เมื่อเราไม่มีงานทำสามีคนนี้เขาก็จะไม่ใช่คนที่ร้ายกับเรา แล้วเขาก็จะไม่มาแบบมันจะไม่มีปัญหากันอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบปัญหาสิ่งที่เปิ้ลคิดตอนแรกที่ว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินแล้วเขาอาจจะว่าเรานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยว่าเรามาเกาะเขากินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วตลอดเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่เราทำงานตลอดนะคะ เราทำงานตลอด คือเราไม่ใช่คนขี้เกียจเขาก็เห็นเขาก็รู้ ครอบครัวเขาก็รู้ ใครก็รู้ <laughs> นะคะเราก็พอตอนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหยุดแล้วก็ไปเรียนเพื่อที่เราจะเพิ่มอนาคตของเราเพิ่มศักยภาพของเราได้นะคะ สามีเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลมีความสามารถมากกว่านั้น เปิ้ลน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เปิ้ลก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ น่าจะใช่แบบนั้นแหละ เปิ้ลก็ชอบนะคะ สิ่งที่มันท้าทายแล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์ แล้วก็มีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ น่ากลัว มันเป็นเรื่องที่สมควรที่จะเสี่ยงนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วเมาไปเมามาจน <laughs> หมดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเปิ้ลก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีอย่างไทย บ๊ายบายค่ะ